สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายของเสาร์วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มื้อนี้มื้อสุดท้ายของสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ มื้ออื่นวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบ สามสิบสอง ปี อายุราชการของคุณครูแมวเหมียวนะคะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่คือ อ่า เป็นมื้อที่บรรจุนะคะ เป็นบรรจุเป็นคุณครูป้านะคะ <laughs> มาอยู่ อยู่ อยู่ก็อยู่คงอยู่ทนอยู่ดนอยู่นานนะคะก็ภูมิใจในอาชีพของการเป็นคุณครูนะคะ รางวัลการันตีความสามารถในด้านการสอนนะคะ ได้รับรางวัลระดับชาตินี่หลายรางวัลนะคะ แม้กระทั่งคุณธรรมจริยธรรม การแต่งกายจั่งซี้ก็ได้นะคะ จากโลกของผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ได้เบิดทุกอย่างทุกแนว ก็ถือว่าการันตีความดีความงามที่ผ่านมาขอบคุณทางครอบครัวพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกคนทุกท่านที่ประสิทธิ์ประสาทให้ได้มีวิชาความรู้และก็มีความสามารถเป็นอาชีพทำมาหากินถึงปัจจุบัน จนกระทั่งสามารถเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นๆรอบข้างรอบกายให้มีความสุขได้ก็ต้องขอบคุณและก็บูชาคุณครูไว้ณโอกาสนี้นะคะ ก็เว้าเรื่องราวดีๆก่อนไปทำงาน เห็นความภูมิใจของครอบครัวมานะที่เห็นคุณทางคุณย่าคุณปู่อ่าทั้งพ่อปอแล้วก็ทั้งอาชมพู่แล้วก็ครอบครัวของเพิ่นได้มายืนเว้าแล้วก็ขอบคุณมาลัยนะคะโดยด้วยความปลื้มปลื้มปริ่มปิติยินดีเฮาเป็นผู้เบิ่งผู้ฟังผู้ชมแล้วก็เห็นภาพแห่งความประทับใจที่ที่เฮ็ดให้ครอบครัวของเพิ่นอะหยังก็ได้ดิบได้ดี หยังก็ อ่าได้ดิบได้ดีแล้วก็มีความสุขฮอดมื้อนี้ก็มาจากหลานชายก็คือน้องมานะหรือน้องมะนูนนะคะที่ที่ได้ ออกมาจากบ้านนะคะตามหาฝันเจ้าของเพื่อที่มีความหวังว่าออกมาแล้วใช้ความรู้ความสามารถที่ฟ้าประทานพรมาให้ขายเสียงขายความสามารถทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวมื้อใดที่บักหล้าได้ทำงานจะเฮ็ดให้ครอบครัวมีความสุขซึ่งถึงมื้อนี้แล้วที่จริงระยะเวลาที่ผ่านมาหนึ่งฤดูกาลสองฤดูกาลฤดูกาลที่สามมานะก็เฮ็ดมาได้ดีขึ้นตามลำดับเห็นน้ำตาอาชมพู่เพิ่นเว้าถึงมื้อที่เพิ่นพาน้องมานะไปสมัครอยู่หลังฮ้านซึ่งเป็นมื้อเดียวกันของคุณครูที่คือหนึ่งเป็นครั้งแรกที่ไปเบิ่งหมอลำไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งตอนนั้นเป็นมื้อแรกที่น้องมานะมาสมัครอยู่ละอยู่หลังฮ้านแล้วก็เป็นมื้อแรกที่เจอบ่าวตุ้ยนะคะเมื่อวานบ่าวตุ้ยมาเล่นในช่องไลฟ์สดของคุณครูกับครูหมกวรพงษ์ก็ได้เว้าถึงภูมิหลังว่าเฮาเจอกันคราวนั้นก็คือเจอบ่าวตุ้ยก่อนหมู่ได้ไปเจออุ๋งอิ๋งแล้วก็ได้เห็นมานะมาสมัครหลังฮ้านตอนนั้นบ่รู้จักว่าน้องสิได้บ่ก็ได้ทักทายเพิ่นนะคะถามถึงแล้วก็ได้เว้าเรื่องราวของเพิ่นไปติดตามไปให้กำลังใจบ่ว่าจะถึงบ้านถึงซองมีกิจกรรมดีๆร่วมกันณถึงมื้อนี้แล้วเฮาก็ยังดีใจภูมิใจว่าได้เป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้ผลักดันและให้กำลังใจและเป็นส่วนหนึ่งและมีส่วนร่วมในการเติบโตของเพิ่นนะคะเฮาก็บ่ได้เคยคิดหวังหยังให้เพิ่นตอบแทนเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่มีความกตัญญูแม่นบ่ต่อครอบครัวต่อคนที่เพิ่นฮักเพิ่นแพงได้ดิบได้ดีเฮาก็มีความสุขบ้านหลังใหญ่นะคะสร้างบ้านให้เจ้าของอยู่ให้ปู่ให้ย่าให้พ่อให้แม่นั่นก็คือสิ่งที่ควรทำสำหรับเด็กน้อยคนหนึ่งที่จะสามารถทดแทนบุญคุณกับคนที่มีพระคุณนะคะให้เราเติบโตมีความรู้มีอ่าโอกาสได้แสดงความสามารถของเจ้าของก็ถือว่าบักหลาประสบความสำเร็จแล้วแต่ว่าเราจะประสบความสำเร็จยิ่งกว่านี้ต่อไปก็คือความซื่อสัตย์ในการทำงานของเราซื่อสัตย์ต่อตนเองก็คือเฮ็ดงานให้เต็มที่แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อผู้ชมมิตรรักแฟนเพลงในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาครูเชื่อว่ามานะเพชรบ้านแพงซึ่งจะย้ายเข้ามาอยู่มานะสาวน้อยลำเพลินโชว์เชื่อว่าจั่งใดจั่งใดความดังความปังของบักหลาก็ยังคงคือเก่าแต่จั่งใดก็ตามอย่าให้ลืมภูมิเดิมถิ่นฐานเดิมอ่าแล้วก็ภูมิหลังของเจ้าของเพื่อเป็นบทเรียนสอนใจให้เราได้พัฒนาเจ้าของไม่หยุดนิ่งนะคะจงก้าวเดินต่อไปนักสู้ภูพานหนุ่มน้อยภูพานจากสกลนครค่ะทักทายด้วยความรู้สึกอ่าอบอุ่นใจแล้วก็ปลื้มปริ่มในเจ้าของที่มีอายุราชการมาถึงมื้อนี้อีกประมาณห้าปีก็จะเกษียณนะคะก็ถือว่าทำงานทำหน้าที่ได้สุดยอดเช่นเดียวกันนะคะนี่คือความภาคภูมิใจในความเป็นคุณครูและก็การเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามคนนั้นคนนี้เว้าเรื่องราวดีๆกับพ่อๆแม่ๆทุกมื้อเฮาเป็นพลังบวกนะคะบ่ได้ที่จะตัดพ้อต่อว่าผู้ใดจักเทื่อนะคะให้กำลังใจทุกคนทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
เปมองหญิงบักหลายมือเลยเจ็บ
ใส่
มึงดูดิ <laughs> อ่าพอเจ็บร่างวันที่เอฟซีเอาให้พี่น้องครับนี่มึงดูแต่ว่าเงินเนี่ยเป็นเป็นเงินกาโม่ครับพี่น้องครับเป็นเงินกาโม่เขาคือบอกเงินแท้มาแขวน
ยังยังบ่มีครับ ยังบ่เคยได้เงินแท้เป็นแบบพวงมาลัย
เป็นพวกมาไล่แบบนี้มีแต่เงินตีบเสือ
แม่นครับ ก็เป็น
ฟังแล้วน้ำตาสิไหลเนาะค่ะพี่น้อง
เอาตรง
ยังบ่เคยได้เงินแท้
ทั้งสิ้นนะครับ
โอ้ยมานะจะแม่นเนาะค่ะคู่มือนี้บักหลาได้เงินแท้แล้วเด้อค่ะพี่น้องน้องมานะทุกอย่างล้วนมีที่มาเด้อค่ะเด้อคุณครูอยากฮู้จักเด้เนาะค่ะว่ามาลัยพวงนี้ยังอยู่อยู่บ่
โอ้ คือรอเนาะ อนาคตว่าเนี่ยได้แบบสไตล์ของสกิปปอทอง
ขอให้เก็บเป็นความทรงจำเด้อน้องมานะ
ฟ้อนเป็นบ่ลูก
เพราะว่าทุกอย่างล้วนมีที่มาค่ะ
ลืมอะไรลืมได้ อย่าลืมผู้มีพระคุณ ลืมคนที่เคยเกื้อหนุน แม่พ่อท่านเลี้ยงดูมา การร่ำการเรียนอย่าลืมตำรับตำรา ลืมครูผู้สอนวิชา นั่นนาเขาว่าไม่ดี เมื่อก่อนทุกยากชีวิตลำบากเพียงใด มีคนคอยหยิบยื่นให้ ต่อใน ชะตาชีวิตยามที่หิวโหย น้อยนิดก็คิดว่าดี เมื่อยามกินอิ่มกินพี อย่าลืมคนหลัง ยังคอย ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินหลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอยอย่าด่วนคิดโดดหอคอยใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูกทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินหลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงต มรอยอย่าด่วนคิดโดดหอคอยใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูกทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร
นักสู้ผู้ผ่านจากบ้านจากเรือนมา ไกล ตั้งปณิธานเอาไว้ ในใจอยากเป็นหมอลำ รูปผมไม่หล่อเนื้อตัวทั้งแหล่ ทั้งดำยังมีเสียงพอช่วยคำเป็นใบเบิกทางสร้างฝัน ไหว้ปู่ผู้พานลูกหลานสิมาขอพร กราบปู่กราบย่าขออ้อนแม่พ่อพี่น้องทางบ้าน บักลาไปเด้อไปเป็นหมอลำอย่างที่ต้องการ ได้ดีสิมาสร้างบ้านบ่ลืมผู้ผ่าน สกล โอดเอาเด้อลา คำเว้าคำจายามมิน แม้นเพียงได้ยินคำบุรีนี้อย่าไปสน สร้างเงินสร้างงานย้อนเฮาหมอลำคนจน เอาให้ชนะใจคน ด้วยผลงานด้านศิลปิน ผมมานะชัยหมอลำน้องใหม่คนนี้ ฝากไว้ในใจ เอฟ ซี คนดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮักผมสักหน่อย ฮักผมสักนิดอย่าคิดเปลี่ยนแปลงกราบแฟนทุกหนทุกแห่งด้วยความฮักแพงผู้บ่าวผู้พาน อดเอาเด้อลา คำเว้าคำจายามมิน แม้นเพียงได้ยินคำบูลีนี้อย่าไปสน สร้างเงินสร้างงานย้อนเฮาหมอลำคนจน เอาให้ชนะใจคน ด้วยผลงานด้านศิลปิน ผมมานะชัยหมอลำน้องใหม่คนนี้ ฝากไว้ในใจ เอฟ ซี คนดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮักผมสักหน่อย ฮักผมสักนิดอย่าคิดเปลี่ยนแปลงกราบแฟนทุกหนทุกแห่งด้วยความฮักแพงผู้บ่าวผู้พาน